สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงโปรดนำเราให้เราได้มีสันติสุขในพระเจ้าด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็เช้าวันนี้ผมจะได้แบ่งปันพระคุณพระเจ้ากับพี่น้อง เมื่อเช้านี้ที่เราเริ่มต้นไปเราได้อ่านพระคุณพระเจ้าได้ดูบทได้ดูภาพยนตร์ที่ ลอกมาจากพระคำของพระเจ้านะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์นำเราให้เรารู้ว่าพระองค์ฟื้นแล้ว พระเยซูฟื้นชีวิตฟื้นคืนพระชนม์ยังครับสำหรับเราฟื้นยัง ฟื้นแล้วพระองค์ฟื้นแล้วและพระองค์ทรงมีชีวิตอยู่พระองค์ทรงพระชนม์อยู่ที่เบื้องขวาของพระบิดาบนแผ่นดินสวรรค์และพระองค์จะกลับมารับเราอาเมนไหม นี่คือความหวังของเราว่าพระองค์จะกลับมารับเรา ผมจะขออ่านพระของพระเจ้าจากพระธรรมยอห์นนะครับบทที่20ได้บอกว่า วันอาทิตย์เวลาเช้ามืดมารีมักดาลามาถึงอุโมงค์ฝังศพและเห็นว่าหินที่ปิดปากอุโมงค์นั้นถูกยกออกไปแล้ว นางจึงวิ่งไปหาซีโมนเปโตรกับสาวกอีกคนหนึ่งที่พระเยซูทรงรักนั้นก็คือยอห์นนั่นเองนะครับ และพูดกับเขาว่าเขาองค์พระผู้เป็นเจ้าออกไปจากอุโมงค์แล้ว และเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหน เปโตรจึงออกไปที่อุโมงค์กับสาวกคนนั้นและเขาก็วิ่งไปทั้งสองคนแต่สาวกก็คือยอห์นวิ่งเร็วกว่าเปโตรมาถึงอุโมงค์ก่อนเขาก้มลงมองดูเห็นผ้าป่านวางอยู่แต่เขาไม่ได้เข้าไปข้างในเมื่อซีโมนเปโตรมาถึงภายหลังเขาเข้าเป็นอุโมงค์และเห็นผ้าป่านวางอยู่ส่วนผ้าพันพระเศียรของพระองค์ไม่ได้วางอยู่กับผ้าอื่นแต่พับไว้ต่างหากและสาวกคนนั้นที่มาถึงก่อนก็ตามก็เข้าไปด้วยเขาเห็นและเชื่อแต่ขณะนั้นเขายังไม่เข้าใจข้อพระคัมภีร์ที่เขียนไว้ว่าพระองค์จะต้องเป็นขึ้นจากตายและสาวกทั้งสองก็กลับไปยังบ้านของตน ในพระธรรมมาระโกในพระธรรมยอห์นต่อจากนั้นได้บอกว่ามารีชาวมักดาลาพี่น้องจำผู้หญิงคนนั้นที่อาจารย์ขจรเทศนาเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วได้ไหมครับคือคนนี้แหละครับ คือมารีชาวมักดาลาที่ไม่สนใจคำพูดของคนอื่นยังคงปฏิบัติรับใช้พระเยซูคริสต์ผู้หญิงคนนี้ก็ได้มาที่อุโมงค์แล้วก็พบสิ่งเหล่านี้ และก็สิ่งที่บันทึกในพระธรรมยอห์นบอกว่ามารียังยืนร้องไห้อยู่นอกอุโมงค์ ยังคงเต็มด้วยความโศกเศร้าเสียใจ ขณะที่ร้องไห้อยู่นางก็ก้มลงมองเข้าไปในอุโมงค์เห็นทูตสวรรค์สององค์เห็นทูตสวรรค์สององค์สวมเสื้อขาวนั่งอยู่ที่เขาวางพระศพของพระเยซู องค์หนึ่งอยู่เบื้องพระเศียรอีกองค์หนึ่งอยู่ที่เบื้องพระบาท ทูตทั้งสองพูดกับมารีว่าหญิงเอ๋ย ร้องไห้ทำไม นางตอบว่า เขาองค์ผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าเอาไปไว้ที่ไหน ทูตสวรรค์ถามมารีว่า หญิงเอ๋ย ร้องไห้ทำไม นางก็ตอบว่าร้องไห้เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาเอาศพพระเยซูไปไหน เมื่อมารีพูดอย่างนั้นแล้วก็หันกลับไปมองเห็น พระเยซูทรงยืนอยู่ แต่ไม่ทราบว่าเป็นพระองค์ คือหันไปเจอพระเยซูทูตสวรรค์ก็ไม่รู้เป็นใครแต่รู้ว่า เป็นผู้ชายเป็นคนที่มีแสงออกมาแล้วก็พูดกับเธอและเมื่อหันกลับไปทีหนึ่งพระเยซูยืนอยู่แล้วก็ตรัสถามเป็นคำถามเดียวกันกับที่ทูตสวรรค์ หญิงเอ๋ย ร้องไห้ทำไม แต่พระเยซูคริสต์ทรงเพิ่มเติมคำถามถามว่าตามหาใคร มารีเข้าใจว่าพระองค์เป็นคนทำสวน แต่มารีก็ตอบว่านายเจ้าข้า ถ้าท่านเอาพระองค์ไปขอบอกให้ดิฉันรู้ว่าเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหนฉันจะไปรับพระองค์มา สำหรับมารีในเช้าวันนั้นพระองค์ยังคงเป็นศพเป็นร่างกายที่ปราศจากวิญญาณอยู่ตรงนั้น เขาไม่เข้าใจว่าพระเยซูคริสต์จะต้องฟื้นคืนพระชน เมื่อเจอกับทูตสวรรค์เมื่อมีเหตุการณ์นั้นเขาก็ไม่รู้เขายังคงร้องไห้โศกเศร้าเสียใจ แต่เมื่อพบพระเยซูความโศกเศร้าเสียใจนั้นได้ปิดทำให้เขาไม่คิดว่านี่คือพระเยซูหรือเหตุผลแบบมนุษย์ทำให้เขาไม่เชื่อว่านี่คือพระเยซูเขาคิดว่าพระเยซูเป็น คนทำสวน แล้ววันนี้เช้าวันนี้พวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่ความโศกเศร้าเสียใจปัญหาหรือ เขาเรียกว่าเหตุผลแบบมนุษย์ทำให้พระเยซูเป็นคนสวนหรือพระองค์เป็นพระเจ้าของเรา แต่เมื่อพระเยซูพูดกับนางว่ามารีเอ๋ย แค่คำคำเดียวของพระเยซูคริสต์มารีเอ๋ยมารีก็รู้ทันทีว่านี่คือพระเยซู เพราะสิ่งที่นางเป็น จากที่เราเรียนจากอาจารย์ขจรเรารู้ว่าเธอให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพระเยซู สิ่งที่ก่อนหน้านี้มารีกับมาธาเป็นพี่น้องกันมารีนั่งที่เบื้องพระบาทอาจารย์วิชัยเทศนาบอกว่าและไม่มีใครพรากสิ่งเหล่านั้นไปจากเขาได้ เขารู้ความต้องการของพระเยซูว่ามารีรู้ว่าพระเยซูต้องการอะไรและเมื่อพระเยซูพูดเพียงแค่ว่ามารีเอ๋ยมารีก็จำได้เลยว่านี่คือพระเยซู และมารีพูดว่า นางมารีจึงทูลพระองค์เป็นภาษาฮิบรูว่ารับโบนีซึ่งแปลว่าท่านอาจารย์ พระเยซูรู้เลยว่าเธอจะพูดอะไรพระเยซูจึงตรัสกับนางว่าอย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้อย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปหาพระบิดาของเราแต่ไปหาพวกพี่น้องแต่จงไปหาพวกพี่น้องเราและบอกเขาว่า เรากำลังขึ้นไปหาพระบิดาของเราและพระบิดาของพวกท่าน ไปหาพระเจ้าของเราและพระเจ้าของพวกท่าน มารีมักดาลาจึงไปบอกพวกสาวกพวกเขาว่าเขาเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วและนางก็เล่าให้พวกเขาฟังว่าพระองค์ตรัสคำเหล่านั้น วันนี้สิ่งที่พระเยซูคริสต์ยืนยันกับมารีเป็นเพียงแค่คำว่ามารีเอ๋ย เขาจึงรู้ว่านั่นคือพระเจ้า สำหรับเราเช้าวันนี้พระองค์พูดกับเราว่าอะไร วุฒเอ๋ย และความโศกเศร้าเสียใจเหตุผลแบบมนุษย์มันทำให้พระเยซูคริสต์กลับมาเป็นพระเจ้าของเราไหม หรือเช้าวันนี้เราเพียงแค่รู้เรื่องราวของพระเยซูคริสต์แต่ไม่ได้มี เหตุการณ์สำคัญในชีวิตแบบที่มารีได้รู้จักพระเยซูคริสต์เข้าใจความต้องการของพระองค์ และถวายทุกอย่างเป็นอย่างดีไม่สนใจคำพูด เสียงรอบข้างที่มาต่อว่าตัดพ้อแต่ยังคงมุ่งหน้าที่จะมาทำสิ่งที่คิดว่าเธอทำได้เธอมา ที่จะเฝ้าพระศพ ในตอนอื่นๆถ้าเรากลับไปอ่านเราจะเห็นว่าเขายังไม่ได้แน่ใจเลยว่าจะกลิ้งหินออกได้ยังไง แต่เธอก็มา วันนี้เรายังไม่รู้หรอกว่าเราจะนำคนมาถึงคริสตจักรถึงความรอดถึงพระเยซูคริสต์ถึงข่าวประเสริฐได้อย่างไร แต่เราจะไปไหม หรือเรายังเพียงติดอยู่กับว่าปัญหาในชีวิตติดอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตและพระเยซูคริสต์แทนที่จะเป็นพระเจ้าแต่พระองค์จึงเป็นคนสวน ขอพระเจ้าช่วยเรา จริงๆไม่ได้แค่มารีที่จำพระเยซูไม่ได้เนาะ ในเช้าวันนี้ผมทำพระธรรมชีวิตผมก็ตั้งคำถามว่าทำไมมารีจำไม่ได้ จริงๆในพระธรรมอีกตอนหนึ่งในพระธรรมลูกาหมอลูกาได้บันทึกแบบนี้นะครับว่า ในวันคือมีสาวกอีก2คนที่กำลังเดินทางไปเอมาอุสไม่ใช่สาวกใน12คนแต่ในเวลานั้นมีมหาชนที่ติดตามพระคริสต์มากมาย ในพระคัมภีร์ลูกาได้บันทึกว่าในวันนั้นเองมีสาวก2คนเดินทางไปหมู่บ้านชื่อเอมาอุส ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มประมาณ11กิโลเมตร เขาสนทนากันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่กำลังสนทนาซักถามกันอยู่พระเยซูก็เสด็จเข้ามาใกล้ แล้วดำเนินไปด้วยกันคือเดินไปกับเขาแต่ตาของเขาทั้งสองถูกปิดกั้นทำให้จำพระองค์ไม่ได้ พระองค์จึงตรัสกับเขาทั้งสองว่าระหว่างทางที่เดินมานี้ท่านโต้ตอบพูดคุยเรื่องอะไร เขาหยุดยืนแล้วก็ทำหน้าโศกเศร้า คนที่ชื่อเคลโอปัสทูลถามพระเยซูว่าท่านเป็นแขกเมืองในกรุงเยรูซาเล็มเพียงคนเดียวหรือที่ไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ พระองค์จึงตรัสถามพวกเขาว่าเหตุการณ์อะไร เขาจึงตอบพระองค์ว่าเหตุการณ์เรื่องเยซูชาวนาซาเรตผู้เผยพระวจนะที่มีฤทธิ์ในกิจการและถ้อยคำต่อพระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้าประชาชน ผู้หัวหน้าปุโรหิต พวก พระเยซูยังไม่ได้คงเป็นพระเจ้าแต่เขายังพูดถึงว่าพระองค์เป็นเพียงผู้เผยพระวจนะที่มีฤทธิ์นะ และพวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกผู้นำของเราได้มอบตัวท่านให้ถูกลงโทษถึงตายและตรึงท่านไว้ที่กางเขนแต่เรามีความหวังว่าท่านผู้นั้นจะมาไถ่ชนชาติอิสราเอล คือในความคิดของเขาคือเขาคิดว่าพระเยซูจะเป็นกษัตริย์ที่มาไถ่ชนชาติของอิสราเอลออกจากการเป็นทาสของโรม ยิ่งไปกว่านั้นวันนี้เป็นวันที่3ตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้หญิงบางคนมีสาวกผู้หญิงบางคนในพวกเราที่ทำให้เราประหลาดใจ เพราะพวกนางไปที่อุโมงค์เมื่อเวลาเช้ามืดแต่ไม่พบศพของพระเยซูจึงมาเล่า ว่าเห็นนิมิตเป็นทูตสวรรค์ ไม่ใช่ว่าคนนั้นเล่าเห็นนิมิตนี่คือเขาคิดว่ามันเป็นความฝันเป็นภาพที่ไม่ใช่ของจริงหรือเปล่า แต่ทูตสวรรค์นั้นบอกว่าท่านผู้นั้นคือพระเยซูยังมีชีวิตอยู่ บางคนในพวกเราก็คือ ยอห์นกับเปโตรก็วิ่งไปแล้วก็บอกว่าบางคนในพวกเราจึงไปที่อุโมงค์แล้วพบเหมือนที่ผู้หญิงคนนั้นเล่า แต่เราก็ไม่เห็นพระเยซูพระองค์จึงตรัสกับสองคนนี้ว่าโอ้คนโง่เขลาและมีใจเฉยช้าในการเชื่อถ้อยคำซึ่งผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้นั้น วันนี้เราเป็นคนที่ไม่เชื่อในสิ่งที่พระเยซูพูดไหม สำหรับยุคเราเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นขึ้นจากความตายแม้ว่าเราไม่เห็นเพราะมีพยานเหล่านี้ที่พระองค์สำแดงยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์ทรงฟื้นขึ้นจากความตาย นี่เราเชื่อมั่นในคำของพระองค์ไหมไม่ใช่แค่บอกว่าพระองค์จะฟื้นนะ แต่เชื่อมั่นไหมว่าพระองค์จะอยู่กับเราเชื่อมั่นไหมว่าพระองค์จะกลับมารับเราพระองค์จะกำลังเราด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าพระองค์ส่งพระวิญญาณพระองค์ลงมาอยู่ในชีวิตของเรา เป็นผู้ช่วยที่ทำให้เราเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้าเป็นผู้นำให้เราที่จะมีกำลังในพระเจ้าเราเชื่อถ้อยคำนั้นไหม ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะได้รับกำลังจากพระเจ้า ที่จะเชื่อถ้อยคำของพระเจ้าวันนี้พระคัมภีร์ที่เราอ่านเราศึกษามีคนมากมายที่อยู่ก่อนหน้าเราในเวลานั้นที่เขาไม่เข้าใจแต่พระเยซูทรงยืนยันกับพวกเขา พระเยซูพูดต่อว่าพระคริสต์จำเป็นต้องทนทุกข์อย่างนั้นและจึงเข้าไปในพระสิริของพระองค์ไม่ใช่หรือพระองค์อธิบายพระคัมภีร์ที่เล็งถึงพระองค์ทุกข้อ ให้เขาฟัง เริ่มต้นตั้งแต่โมเสสและก็บรรดาผู้เผยพระวจนะทั้งหมด พี่น้องคิดดูนะระหว่างเดินเนี่ย เดินไปไกลมากนะใช้เวลากันพอสมควรเขาก็ยังจำไม่ได้เพราะในหัวของเขามีเหตุผล แบบมนุษย์บล็อกไว้ ว่าพระเยซูตายแล้ว วันนี้ขอให้พระเจ้าเมตตาพวกเราทุกคนที่คริสตจักร Khaohinsorn และพี่น้องที่มาร่วมนมัสการพระเจ้าในออนไลน์ พระเยซูเป็นพระเจ้า หยุดใช้เหตุผลและวิธีการของมนุษย์มาสวมอยู่ในหัวเราให้เราเข้าไปอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าให้รู้ว่าพระองค์อยู่ในเราและคิดแบบพระองค์ ให้พระวิญญาณของพระเจ้านำให้เราที่จะเข้าใจถึงความหมายถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์พูด พระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมก็ถูกเล็งถึงพระเยซูคริสต์ทั้งหมด และพระเยซูคริสต์ ในพระพันธสัญญาใหม่พระองค์คือพระคุณของพระเจ้าที่ทำให้เราได้นั่งอยู่ที่นี่ เมื่อมาถึงใกล้หมู่บ้านนั้น พระเยซูคริสต์ ทำทีว่าจะเลยไป แต่นี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าสาวกของพระเยซูคริสต์เป็น คือเขาไม่ปล่อยให้พระเยซูคริสต์เดินไปในเวลากลางคืนเขาคะยั้นคะยอว่าพระองค์ว่าเชิญท่านมาพักด้วยกันเถิด เพราะนี่จวนจะค่ำและหมดวันอยู่แล้ว พวกเรามีลักษณะของพระเยซูคริสต์ไหมคือห่วงใยผู้คนเพราะไม่รู้จักว่าคนนี้เป็นใครจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเป็นพระเยซูแต่เขาก็ชวนคนนั้นเข้ามาที่บ้าน พวกเราเป็นห่วงผู้คนไหม หลายคนผมได้ยินว่าเราตื่นเต้นหลายครั้งว่าเราตื่นเต้นกับประสบการณ์ในชีวิตของเราและประสบการณ์ในชีวิตของเราได้ชวนผู้คนมาที่บ้านหลังนี้ไหม มารู้จักกับพระเยซูไหม หรือเราก็แค่ปล่อยเขาเดินไป ปล่อยเขาไป ชายสองคนนี้ไม่ปล่อยชายที่คุยด้วยเรื่อง ผมไม่รู้ว่าเหตุผลใดแต่ว่าผมเชื่อว่านี่คือบุคลิกที่พระเยซูคริสต์ในชีวิตของเขาเขาไม่ปล่อยคนอื่นไปง่ายๆเขายังคงที่จะใส่ใจในผู้คน บอกคนข้างๆว่าขอให้เราใส่ใจในผู้คนเหมือนพระเยซู เหมือนพระเยซู พระองค์ก็ได้ทำสิ่งอัศจรรย์ พระองค์เข้าไปพักที่บ้านเขาแล้วก็เป็นเวลาอาหารเย็น เมื่อพระเยซูคริสต์ประทับที่โต๊ะอาหารกับพวกเขาพระองค์หยิบขนมปัง ขอพระพรแล้วก็หักส่งให้เขา เมื่อประทับที่โต๊ะอาหารพระองค์ทรงหยิบขนมปังขอพระพรและทรงหักส่งให้เขาตาของเขาทั้งสองก็เปิดออกเขาก็จำพระองค์ได้และพระองค์ก็อันตรธานหายไปจากเขา ทันใดทันทีที่เขาจำพระเยซูได้ พระองค์วาบหายไปเลย พระองค์ไม่ใช่ผีนะ ที่หายตัวได้แต่พระองค์อยู่ในสภาพกายใหม่ ซึ่งเราทั้งหลายจะรับกายนั้นเมื่อถึงวันเวลาขององค์ผู้เป็นเจ้า อดทน นั่นคือศักดิ์ศรีถาวรที่ไม่มีวันเก่า โบสถ์เนี่ย เราอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วอ่ะ7 ปีวันนี้กำลังก้าวเข้าสู่วันนี้ครบวันที่7ปีที่7แต่กำลังก้าวสู่ปีที่7มันเริ่มเก่าแล้วเก้าอี้ก็เริ่มสีไม่ได้วิ่งขาวเหมือนเดิม แต่สภาพร่างกายของเรากำลังถดถอยลงที่แก่มีเจ็บป่วยแต่สภาพร่างกายใหม่ ที่พระคริสต์สัญญาและพระองค์ทรงรับสภาพนั้นแล้วทำให้เรายังมีความหวังใจว่าวันหนึ่งเราจะรับศักดิ์ศรีถาวร อาเมนไหม สู้นะ อันบอกคนข้างว่าสู้ๆ เราจะสู้ไปด้วยกันเอาชนะตัวเองไปด้วยกัน เอาชนะความต้องการของตัวเองด้วยกัน เพื่อจะเป็นสาวกของพระเยซู พระองค์ยังไม่ได้หายไปไหน พระองค์อยู่ที่นี่ พระองค์อยู่กับเขา วันนี้พวกเราอาจจะรู้สึกว่า พระเยซูอยู่ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ให้เรามั่นใจว่าพระเยซูคริสต์ทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเรามั่นใจไหม วันนี้สิ่งที่เราพิเศษมากกว่าคนในเวลานั้นคือวันนี้พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในเราในเวลานั้นถ้าเราอ่านกิจการเขาต้องรวมตัวกันแล้วอธิษฐานอยู่ด้วยกันจนพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตลงมาสถิตอยู่ในพวกเขาแต่วันนี้เราเชื่อและยืนยันว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราได้รับสิทธิการเป็นลูกของพระเจ้าและได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา และพระวิญญาณพระเจ้ากำลังขับเคลื่อนเราไป และนี่คือสิ่งที่ทำให้เรายืนยันว่าคนเหล่านี้ มีพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า ทุกวันนี้พวกเขายังคงหมายถึงว่าในเวลานั้นพวกเขายังคงสัตย์ซื่อในการหักขนมปัง ในการที่จะ ใช้ชีวิตอยู่โดยมีพระเยซูคริสต์เป็นส่วนหนึ่งในร่างกาย และพวกเรานะครับ เรารู้ไหมว่าพระเยซูคริสต์อยู่กับเรา เรายังคงใช้ชีวิตของเรา ในการที่จะ เป็นห่วงเป็นใยผู้คนเป็นห่วงในเรื่องร่างกายกายภาพดีมาก แต่ขอให้เราเป็นห่วงมากกว่าร่างกายกายภาพและปัญหาในชีวิตของเขา การแก้ปัญหาในชีวิตผมเชื่อว่ามีวิธีเดียว คือการนำพระเยซูคริสต์ไปอยู่ในชีวิตของเขา เราจะเจอปัญหามากมายหลายเรื่องในชีวิต แต่พระเยซูคริสต์จะแก้ปัญหาในชีวิตของเรา ถ้าเราเป็นห่วงเขาเราดูแลในร่างกายในปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ให้รู้ว่าเราเป็นครอบครัวของเขาเรารักเขาเพราะพระเยซูก็รักคนคนนั้น แล้วก็ทำให้เขาได้รู้จักพระเยซูและนั่นคือการแก้ไขปัญหาชีวิตที่ถูกต้องที่ดีที่สุด พวกเราชิมแล้วใช่ไหม ขอให้เราเริ่มต้นที่จะสนใจคนเหล่านั้น แต่วันที่เราโดดเดี่ยวอะ วันที่เรารู้สึกเศร้ามาก วันที่เราไม่มีใครเลย ทั้งหมดที่ผมพูดเมื่อกี้ของปลอม เชื่อไหมว่าของปลอม เพราะพระคัมภีร์ในพระเยซูคริสต์พูดจริง และอย่าเป็นคนโง่เขลาเหมือนที่พระเยซูคริสต์พูดกับชายสองคนนั้น คือไม่เชื่อในสิ่งที่พระเยซูคริสต์พูด ถ้าเราไปดูในมัทธิวก่อนหลังจากที่พระเยซูพูดประโยคที่อยู่บนนี้แล้ว พระองค์บอกว่า พระองค์จะอยู่กับเราทั้งหลาย จนกว่าจะสิ้นยุคผมขออ่านมัทธิวบทที่28ตั้งแต่ข้อ17ถึง20และเมื่อเห็นพระองค์เขาทั้งหลายจึงกราบนมัสการแต่ บางคนยังทำอะไรนะ สงสัยอยู่วันนี้เราเชื่อในพระเยซูคริสต์มาคริสตจักรกันเสมอยังสงสัยพระเยซูอยู่ไหม อาเมน แล้ววันที่เราโดดเดี่ยว เรายังรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ไหม แสดงว่ามันจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกเลยถูกไหม นี่คือในทางทฤษฎี และชีวิตจริงมันต้องเป็นเหมือนทฤษฎี ทฤษฎีคือสิ่งที่ถูกพิสูจน์แล้วว่าเป็นจริง มันจึงเป็นทฤษฎีหรือเป็นสิ่งที่บันทึกไว้ให้เรายืนยันว่าพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายและพระองค์อยู่กับเรา ถ้ามีความสงสัย อย่าพาตัวเองเข้าสู่ความสงสัย เหมือนที่อาดัมเอวา ตกอยู่ในความบาปเพราะความสงสัยและความอยาก พระเยซูเสด็จมาใกล้และตรัสกับพวกเขาว่าสิทธิอำนาจทั้งหมด ทั้งหมดแปลว่า ทุกอย่าง สิทธิอำนาจที่มีในพระเยซูคริสต์ทุกอย่าง ในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีได้ให้กับใคร กับใคร กับเขาเหรอ กับเรา เราเป็นผู้เชื่อเป็นคนที่เป็นลูกของพระเจ้าเป็นครอบครัวในพระเยซูคริสต์เป็นอันหนึ่งเดียวกันสิทธิทั้งหมดที่พระเยซูคริสต์มีอยู่ในเรา ได้มอบไว้แก่เราแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องออกไปเป็นห่วงผู้คนนำพวกเขามาสู่ความจริงของพระเยซูคริสต์มาสู่ความรอดของพระเยซูคริสต์ และสอนพวกเขาให้เป็นสาวกของพระเยซูสาวกแปลว่ามาเป็นผู้ติดตามตามติดติด มันเริ่มต้นจากเราก่อนเราเป็นผู้ติดตามที่ตามติดพระเยซูหรือเปล่า ถ้าติดไม่พอไม่เหมือนไม่พอต้องเข้ามาใกล้อีกแล้วมองพระเยซูคริสต์มองลงไปในพระคัมภีร์ของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์พูดและเป็นให้เป็นแบบนั้นและเชื่อว่านี่คือสิ่งที่จะทำให้เราสอนทุกคนให้เขามาเป็นสาวกของพระเยซูเพราะเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ไม่มีทางที่เราจะไม่เป็นสาวกเราจะสร้างสาวกได้ วันนี้เราต้องเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ก่อนและเราจะเป็นสร้างสาวกหรือนำคนมาถึงการเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ได้ แล้วก็ให้บัพติศมาพวกเขา ในพระนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์และก็สอนพวกเขาให้รู้จักถ้อยคำของพระเจ้าถือรักษาสิ่งสารพัดที่พระเยซูสั่งไว้ อย่าเป็นคนโง่เขลาที่ฟังแต่ไม่เชื่อฟัง ฟังรู้สอนแต่ไม่ได้เป็น ไม่เอา วันนี้เรากำลังก้าวไปสู่จุดที่เราจะเหมือนพระเยซูคริสต์คือเติบโตถึงความเป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูคริสต์ด้วยกันอาเมนไหม ขอพระเจ้าช่วยเรา พระเยซูพูดประโยคสุดท้ายว่าและนี่แน่ เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค พี่น้องหันมองหน้ากันกับคนข้างๆ และมองหน้าแล้วว่าพระเยซูอยู่กับเรา จนกว่าจะสิ้นยุค ถ้ากำลังถูกหลอกด้วยความรู้สึกและเหตุผลแบบมนุษย์ เอาเหตุผลของพระเจ้าเข้าไปแทนที่ทันทีนะ พูดกับตัวเองขึ้นมาให้หูตัวเองได้ยินก็ได้ว่าไม่จริงพระเยซูอยู่กับเราไม่จริงพระวิญญาณพระเจ้าสถิตอยู่ในนี้เราจะไม่โดดเดี่ยว เราจะผ่านทุกปัญหาด้วยคำสั่งของพระเยซูคริสต์ด้วยสิ่งที่พระเยซูคริสต์สอน และเราจะเชื่อฟัง ติดตามตามติดเป็นสาวกของพระเยซู พูดด้วยกันติดตาม ตามติดติด เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ อาเมน เราจะเป็นคนที่รู้ พูดเราจะเป็นคนที่รู้ และเชื่อฟัง ตามสิ่งที่พระเยซูคริสต์พูด เป็นสาวก ก่อนจะสร้างสาวก เช้าวันนี้วันอีสเตอร์วันที่พระคริสต์ทรงฟื้นคืนพระชนม์ ผมว่านี่เป็นเวลาดีที่เราจะตั้งหลักกับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าเรามีกี่หลักแล้วนะ ไม่เป็นไรแต่วันนี้เราเป็นหลักอีกครั้งหนึ่งที่เราจะตั้งตัว ตั้งชีวิตของเราถ้าคำว่าตั้งตัวมันจะดูเป็นศัตรูนะ ตั้งชีวิตของเราอีกครั้งให้เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์มีอะไรสักอย่างที่ยังคงขัดแย้งต่อน้ำพระทัยพระเจ้าผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็เริ่มต้นที่จะพูดกับพระองค์ว่าลูกขอที่จะติดตามพระองค์แบบติดๆขอพระองค์ทรงโปรดสอนลูกที่ลูกจะเป็นสาวกของพระองค์ขอพระวิญญาณพระเจ้าที่จะให้กำลังที่ลูกจะได้รับการเปลี่ยนแปลงได้รับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้รับแล้วรักษาสภาพที่พระองค์เปลี่ยนแปลงเรานั้นไว้แล้วให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเรา เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงฟื้นขึ้นจากความตาย ที่แสดงถึงชัยชนะต่อความบาปต่อความตาย พระองค์เจ้าข้า วันนี้เราขอรับพระคุณของพระองค์ ในการที่ได้เข้ามาอยู่ในพระองค์ สามารถกลับมาสนิทสนมกับพระเจ้าพระผู้สร้าง พระเยซูคริสต์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์สถิตอยู่ในเรา ขอขับเคลื่อนชีวิตของเรา และขอทรงโปรดเมตตาที่เราจะเชื่อฟังถ้อยคำของพระองค์โดยได้รับฟัง แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเชื่อฟัง ด้วยกำลังที่มาจากพระวิญญาณพระเจ้าด้วยตัวเราเองเราเชื่อว่าเราไม่สามารถจะทำได้ แต่ด้วยกำลังที่เราจะเพ่งมองที่พระคุณของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ที่เราจะได้รับกำลังจากพระวิญญาณของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะนำให้เรารู้ว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดที่มีในพระเยซูคริสต์เราได้รับไว้ในมือของเราและขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะใช้สิทธิอำนาจนั้นในด้วยความรักด้วยการที่พระเจ้าสถิตอยู่เราที่จะนำพาผู้คนมาถึงการเป็นสาวกของพระองค์แต่เริ่มจากการที่เราจะเป็นสาวกของพระองค์ก่อน เริ่มต้นที่เราก่อนพระเจ้าค่ะ ขอเมตตาที่เราทุกคนจะอยู่ในพระคุณของพระองค์และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่คริสตจักรแห่งนี้ผู้คนที่เป็นสาวกของพระองค์จะรักกันเพื่อยืนยันว่าเราเป็นสาวกของพระองค์จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่จะออกไปประกาศพระนามของพระองค์ทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงโปรดสั่งไว้ คือนำผู้คนมาเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์มีชีวิตที่เหมือนกับพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาด้วยเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกเรื่องทุกอย่างขอบคุณพระเจ้า มอบ ตลอดทั้งวันนี้ทุกรายการที่จะเกิดขึ้นในเช้าวันนี้และชีวิตของเราต่อๆไปที่อยู่ในการอวยพรอยู่ในการทรงนำของพระองค์ที่เราจะติดตามพระองค์แบบติดๆพระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาฟังคำอธิษฐานของพี่น้องข้าพระองค์ทุกคนที่กำลังร้องทูลต่อพระองค์และขอความเมตตาของพระองค์ที่ตอบคำอธิษฐานพวกเขาตามความเมตตาและความยิ่งใหญ่ของพระองค์ แต่อย่างไรก็ตามขอให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอมอบวันคืนของเราไว้กับพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้าอาเมน อาเมนพี่น้องครับชื่นชมยินดีพระเจ้าไหม ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ทุกคนมาที่นี่ด้วยกัน